สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมีไมค์จักรยานรุ่นใหม่นะคะเพิ่งออกใหม่มาแนะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ไมค์รุ่นนี้นะคะชื่อว่า Shanren ค่ะ
รุ่น miles
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไง บอกราคากันก่อนเลยนะคะว่าไมค์ Shanren เนี่ยราคาเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งลูกเล่นเนี่ยมีเยอะน่าสนใจมากๆนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าลูกเล่นแบบนี้ไม่เคยมีในไมค์ราคาประหยัดแบบนี้มาก่อนค่ะ
มันสามารถบอกค่าวัตต์นะคะ โดยไม่ต้องใช้ power meter นะคะ ซึ่งการคำนวณของเขาเนี่ยจะเหมือนกับ Strava นะคะ ก็คือจะกรอกข้อมูลพวกน้ำหนักแล้วก็วัตต์ของเราเข้าไป เขาก็จะคำนวณเป็น current
วัตต์
แล้วก็ normalize power แต่อันนี้คือเมื่อกี้มินกรอกผิดมันเลยเลขดู over ไปนะคะ ถ้ามี power meter จริงๆนะคะ เขาสามารถบอกเอ่อค่าวัตต์ได้ทั้งซ้ายขวาเลยค่ะ เนี่ยเราสามารถบอกค่าวัตต์ได้นะคะ
เป็นไมค์ที่มี จี พี เอส ในตัวนะคะ ซึ่งจะสามารถบอกสถานที่ที่เราเคยไปได้ สามารถเก็บประวัติไว้ได้ด้วยนะคะ เชื่อมต่อรอบขา heart rate แล้วก็ power meter จริงๆก็ได้นะคะ ขอให้เป็นบลูทูธหรือว่า แอน ก็ได้นะคะ ก็จะบอกค่าต่างๆนี้เลย ด้านซ้ายนี้จะเป็นค่า cadence นะคะ รอบขา ด้านขวานี้ก็จะเป็นหัวใจค่ะ ด้านล่างก็เป็น speed ส่วนด้านบนอันนู้นก็เป็น distance นะคะ ระยะทาง แล้วก็เปลี่ยนเพจหน้าได้ด้วย
จัดหน้าจอได้ด้วยนะ สามารถเชื่อมต่อแอปต่างๆทางมือถือได้ทั้ง ไอ โอ เอส และ Android เลย
และที่น่าสนใจสุดๆนะคะ ไมค์เนี้ยเป็นยี่ห้อเดียวที่ตอนนี้นะคะ มีวิดีโอการสอนภาษาไทยครบ สิบห้า เรื่องนะคะ ใช้เป็นแน่นอน คู่มือการสอนภาษาไทยก็เข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ง่ายไม่ซับซ้อนเลยค่ะทุกคน ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ ไมค์จักรยานปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยมีอะไหล่สำรองนะคะ เวลามันเสียหรือว่าเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ว่า Shanren เนี่ยเขามีอุปกรณ์สำรองครบนะคะ สามารถแบบซ่อมได้เลยทันที แล้วก็รับประกันหนึ่งปีด้วยนะคะ ราคาปกติของเขานะคะก็คือ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าราคาโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ เหลือเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะทุกคน แถมฟรี ขาไม้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทไปให้ด้วยนะ
ก็เป็นหนึ่งสินค้านะคะที่ราคาย่อมเยาแล้วก็ใช้งานได้แบบว่าเกินราคามากๆ ลองไปหาสั่งซื้อนะคะ มีที่ Cycling Model นะคะ ทุกคนลองไปสั่งซื้อดูค่ะ